ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ ดีใจครับสำหรับแชมป์ ซูซูกิครับนะครับ ก็เราก็ย้ำแค้น ได้ คือทุกคนไทยมีความสุขอะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็สะใจ นะ
สะใจครับ
คือลูกธีราทรยิงนี่คือแบบปลดล็อกเหมือนเราสบายใจมากเลย ไม่ต้องมากดดัน เพราะ ลูกที่3แล้วก็เราไปได้ away goal อีก โอ้โห ยิ่งดีใจเหมือนพลังมันออกมา จากใจอะใช่ไหมนะ
ใช่ครับโอ้ย มาทุกนัดครับ สุดยอดแล้ว
นะ
ตอนที่สกอร์ยังเสมออยู่0-0เนี่ยตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ถ้ารูปเกมวันนี้ผม
เราดีกว่า
ดีกว่าทุกอย่าง ทุก ทุกทุกตำแหน่งคือคุณภาพเราในเรื่องแล้วก็เสียงเชียร์คุณภาพนักเตะเราดีกว่าเวียดนามเยอะ ก็ มีแต่สิ่งดีๆวันนี้แล้วก็ชื่นชมทั้งสตาฟโค้ชและทีมงาน แล้วก็นักกีฬาทุกคน แล้วก็ กองเชียร์ที่มาให้กำลังใจ พูดง่ายเลยทั้งประเทศก็ต้องขอบคุณ มากๆครับ
ครับผมรู้สึกไงบ้างครับสำหรับวันนี้
ครับวันนี้ก็ในฐานะ แฟนกองเชียร์คนหนึ่งครับของชาวไทยทั้งประเทศครับก็ยินดีแล้วก็เห็นพัฒนาที่เกิดจากการดูถูกเหยียดหยามของต่างชาติมาว่า ทีมชาติชุดนี้ไม่น่าจะทำสำเร็จในวันนี้ก็คิดว่าวันนี้เราได้ดาวรุ่งใหม่ๆหลายคนแล้วก็ผสมกับดาวรุ่งยุคที่แล้วนะครับก็ พัฒนาการเหล่านี้จะเป็นเสริมสร้างให้กับทีมชาติไทยในอนาคตว่าการต่อยอดไปสู่ฟุตบอลโลกที่เป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของชาวไทยทั้งหมดนะครับก็หวังว่าวันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกของก้าวแรกของพวกเราทั้งหมดนะครับก็ยินดีกับแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่นักฟุตบอลทั้งประเทศนักฟุตบอลทุกคนทำให้กับชาวไทยทุกประเทศครับขอบพระคุณมากครับนักฟุตบอลทุกคนครับ
ผมรู้สึกไงบ้างครับสำหรับทีมชาติไทยได้แชมป์ในวันนี้ครับ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจ
มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมวันนี้
ไม่ได้มาเชียร์มา ตอนแรกก็ มาดูรวมๆ ไม่ได้มีตั๋วมาซื้อตั๋วหน้างานเลยค่ะ
ตอนที่พี่อุ้มธีราทรยิงได้รู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ดีใจค่ะ ตื่นเต้น
ปลดล็อกเลยไหมครับ